ไม่ติดเลยสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาดูปัญหาอีกแล้วครับ อันนี้เครื่องเลื่อยยนต์ ยี่ห้ออาโตะครับ CS7200E อันนี้ก็ทิ้งไว้นานครับ เกือบ2 ปีไม่ติด เครื่องทิ้งนานๆนะครับ ไม่ติดอย่างนี้นะครับ ดูไฟก่อนครับ ส่วนใหญ่นะครับจะชอบเจอปัญหาไฟ บางทีก็น้ำมัน2อย่างนะครับ มาลองไฟก่อนครับ ไฟก็มีนะครับ ไฟออกนะครับ ออกหัวเทียนนะครับ แต่ไม่เยอะครับ ไฟ CDI ไม่เยอะมันก็ติดนะครับ ระบบ CDI จะออกเป็นเส้นนิดๆก็ยังติดได้นะครับ ถ้าไฟมีไม่ติดอย่างนี้ เช็คดูคาบูก่อนครับ ล้างคาบูนะครับ เครื่องมันทิ้งนานๆนะครับ บางทีอาจจะมีเศษฝุ่นไปปิดตันก็ได้นะครับ กับรูน้ำมันนะครับ ถ้าน้ำมันมันขึ้นได้มันจะติดนะครับหัวเทียนก็มันไม่เปียกครับ ถ้าเราปิดชกนะครับ ปิดชกนานๆแล้วไม่ติดก็ถอดหัวเทียนมาดู หัวเทียนไม่เปียก ก็แสดงว่าน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ ถ้าน้ำมันขึ้น หัวเทียนจะเปียกนะครับ เวลาเราปิดชกนะครับ มันจะดันน้ำมันขึ้นนะครับ ไม่มีน้ำมันขึ้นครับ อย่างนี้ก็มีส่วนครับ อยู่กับคาบูนะครับ คือน้ำมันมันขึ้นไม่ได้นะ ต้องสันนิษฐานนะครับ สันนิษฐานแบบนี้นะครับ ถ้าหัวเทียนไม่เปียก ชกนานๆนะครับ ชกแล้วสตาร์ทนานๆอย่างนี้นะ ถ้าน้ำมันมันสะดวกมันจะขึ้นไปหัวเทียนจะเปียก เพราะว่านะครับน้ำมันมันไม่ขึ้น แตกมันแตกอีกแล้วครับ ปัญหานี้เกิดบ่อยเลยครับ เจอบ่อยครับ อันนี้ปัญหาทิ้งไว้นานนะครับ เครื่องไม่ติด เพราะตัวเดียวนะครับ รู้แล้วครับ จุดอ่อนนะครับ ทีนี้มันกรอบครับ ผ้าปั้มนะครับ ถ้าทิ้งไว้นานๆนะครับ ส่วนมาก จะแข็งนะครับแข็งแล้วก็จะกรอบ เพราะว่าเราทิ้งไว้นานมันไม่มีน้ำมันนะครับมันแห้งไปเลยนะครับ มันก็เลยเกิดกระด้างนะครับแล้วก็แห้งและกรอบ เวลาเราไปจับจะแตกอันนี้ผมเจอบ่อยนะครับอันนี้นะที่หัวเทียนไม่เปียก เพราะน้ำมันขึ้นไม่ได้ก็เพราะว่าผ้าปั้มนะครับไม่สามารถจะไป สปริง กดหัวขากระเดื่องตัวนี้ นี่ครับ ถ้าผ้าปั้มเราไม่ขาดมันจะ โดนอากาศแล้วก็ อากาศจะบีบให้ผ้าปั้มทำงาน แล้วก็กดขาเข็มน้ำมัน ให้เข็มเปิดแล้วก็น้ำมันจะขึ้นมาแล้วเข้าไปที่ ID นะครับ ให้สังเกตนะครับถ้าหัวเทียนไม่เปียกชกนานๆนะครับถ้าผ้าปั้มไม่ขาดไม่แตกอย่างนี้ก็ น้ำมันจะตันนะครับ มีสองอย่างนะครับเจอปัญหาแล้ว ตอนแรกผมตั้งเข็มนะครับก็เกือบจะ2รอบนะครับ เข็มน้ำมันนะครับ อากาศก็ตั้งรอบครึ่งแต่ถ้าตั้งเกือบ2รอบอย่างนี้น้ำมันนะครับมันก็เกือบจะท่วมแล้วนะครับน้ำมันจะขึ้นมาได้เยอะนะครับ ก็เพราะตัวนี้แหละครับมันไม่มีอากาศจะไปอุ้มให้สปริงได้นะครับเพราะมันรั่วครับ ไม่ล้างคาบูครับจะลองใส่ผ้าปั้มตัวใหม่ดูก่อนนะครับ โอเคนะครับจะประกอบเข้าไปนะครับลองดู ถ้าไม่ติดก็ถอดมาล้างใหม่ครับกลัวคลิปมันยาวครับก็อยากให้พี่น้องเข้าใจด้วยนะครับว่าผ้าปั้มนะครับ ตัวข้างล่างนะครับ เป็นตัวที่ทำงานหนักนะครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้จะไปกด ขาเข็มนะครับ ที่มีสปริงด้วยนะครับจะกดขาเข็มนะครับให้ น้ำมันเปิดได้เป็นตัวสำคัญนะครับ ที่จะดึงน้ำมันขึ้นมานะครับ ก็เพราะตัวนี้ครับ เวลาถอดมานะครับบางทีมันไม่แตกใหญ่อย่างนี้เราก็ดูบางทีมันจะแตกนิดเดียวนะครับนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับถ้ามันแข็งนะครับถ้าเราจับดูมันจะออกแข็งกระด้างอย่างนี้มันเก็บไว้นาน ซื้อมาเปลี่ยนครับซื้อเปลี่ยนใหม่เลยเป็นชุดนะครับตัวบนตัวล่างนะครับมันจะมาเป็นชุดนะครับออกดูก่อนนะครับออกดูว่ามันจะ ดีไหมนะครับ นี่ ไม่มีน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงเลยครับ นี่ อย่างนี้ครับคือน้ำมันขึ้นมาไม่ได้ตัวนี้นะครับมันไม่สามารถจะกดดึงน้ำมันขึ้นได้แล้วก็ ตัวข้างบนก็ไม่สามารถจะรับ น้ำมันได้นะครับ เพราะว่านะครับน้ำมันไม่ขึ้น ประกอบ สตาร์ทก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาประกอบเข้าลองดูครับ ตอนประกอบคาบูนะครับคาบูของเลื่อยโซ่นะครับ จะยากหน่อยนะครับ ต้อง ให้ใส่ ตัว เกาะเร่งก่อนนะครับเข้ารูนี้นะครับ ตัวเร่งนะครับ ก็เอียงๆครับเอียง เอียงให้เข้านะครับจะมีรูอยู่นะครับ เข้ารูไปเลย นะครับ มันจะเข้าง่ายนะครับ ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่เข้านะครับ ตามด้วยก้นคาบูนะครับ ก็ จะมืดหน่อยคงมองไม่ชัดเจนนะครับ ก็เอาน็อต จับคาบูสองข้างนะครับ ให้ดูตรงรูนะครับรูข้างในนะครับ อยู่ที่คอคาบูนะครับ เอาน็อตเข้าไปให้ถูกรูนะครับ ถ้ามันตรงแล้วก็หมุนตามเข้าไปเลยครับ พอมันตึงมือแล้วนะครับ ก็ กด นะครับ ให้แน่นพอประมาณนะครับ พอมันตึงมือก็โอเคนะครับ พอตึงๆเพราะว่าอากาศจะเข้าคอคาบูไม่ได้นะครับ ถ้าอากาศเข้าตรงนี้ได้มันก็ ติดยากเหมือนกันครับ ติดแล้วก็จะดับตัวข้างบนหลังคาบูนะครับ ที่สาย ออกมาจากเสือสูบนะครับ ออกมาตรงนี้นะครับ ก็เป็นรูอากาศที่ลูกสูบวิ่งแล้วมันจะเกิดอากาศแรงดันเข้ามาที่รูนี้นะครับ เป็นก๊อกตัวนี้นะครับ ก็จะตีพับปั้มนะครับ มันก็จะทำงานนะครับ กดน้ำมัน ดึงให้น้ำมันขึ้นมานะครับ จากถังนะครับ เพราะแรงดันจากสายนี้นะครับสายนี้นะครับ เป็นสายอากาศ บีบบดให้ขาเปิดแล้วก็ จะดึงน้ำมันขึ้นมาสายนี้นะครับ อันนี้เป็นสายออกจากก้นถังนะครับ เป็นของสายหัวกรองนะครับ ตัวข้างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราปิดโช้ค ปุ๊บใช่ไหมครับ เราปิดโช้คปุ๊บ ดึงเชือกสตาร์ท อากาศเข้าตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราปิดโช้ค มันก็จะดึงน้ำมันนะครับ ดึงน้ำมันได้ เพราะว่า เครื่องรุ่นนี้นะครับ จะไม่มีตัวกดน้ำมันขึ้นนะครับ ต้องอาศัย แรงอากาศจากเสือสูบนะครับ ดึงนะครับจากลูกสูบทำงานแล้วก็จะดึง ทำให้เป็นอากาศดูดแรงนะครับ ก็อธิบายหน่อยนะครับ ทีนี้มาสตาร์ทดูครับ ผมจะตั้งน้ำมันอยู่ที่เดิมรอบ ครึ่งกว่าๆนะครับ น้ำมันนะครับ อากาศอยู่ที่รอบกว่าๆนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับ ต้องปรับเร่งสักหน่อยครับ เผื่อให้เปิดลูกเร่งด้วยนะครับ ถ้ามันติดได้แล้วก็เบาลงนะครับ ปิดโช้คก็ เอาผ้าปิดนะครับ มันจะ อากาศจะแน่นดี ให้มันดูดน้ำมันขึ้นมานะครับ นะครับ เกือบจะติดแล้วนะครับ ถ้าปิดนานมันจะท่วม ต้องเอาผ้าออก ลองปาดน้ำมันดูก่อนครับ ครับเมื่อกี้เหมือนน้ำมันกินไม่พอครับ เปิดรอบเครื่องกว่าๆก็ เร่งจะดับ พอคลายน้ำมันอีกนิดหน่อยมันก็ได้ครับ แล้วก็มาปรับให้พอดีครับปรับเร่ง โอเคครับ แสดงว่าคาบูไม่ตันครับ ปัญหาก็อยู่ที่ ผ้าปั้มนะครับ เป็นเหตุนะครับ ด้วยผ้าปั้มตัวนี้ก็พี่น้องก็คงจะเอาไป คำนวณกันเวลาเครื่องมีปัญหานะครับ เอาไปเป็นข้อคิดอีกนะครับ หลายด้านนะครับ เพราะว่าของอย่างนี้เราต้องสันนิษฐานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ติดตามชมกัน ทุกคนนะครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจทำเครื่องต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดีครับ